ก็บเครื่องเก็บของไปแล้วตาจ่อย เดินทางออกจากบ้านเหลือแต่แม่มด
ไปโรงเรียนจะไปเข้าโรงเรียน
เออ เอาแล้วพี่น้อง เฮียบอสเจ้าจะเก็บเครื่องไปใช้นี่
จักแล้วข้อยก็ได้
ฮะ สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวจ่อยก็มาหาทางพ่อจ่อย เพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังเสียใจโดนเมียไล่หนี พ่อแม่พี่น้อง เนาะมาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ ขายเครื่องขายของเมียบัดไล่หนีแบบนี้ ความหมายที่ว่าเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อยๆที่ถึงการว่าเมียอยู่เรือนอยู่ซาน อาจสิ ดีใจนำผัวที่ผัวค้าขายได้ตอนสุดท้าย ตอนสุดท้ายน้ำตาไหลพี่น้องเนาะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ที่ประเด็นที่ว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วพี่น้องเนาะ สิได้เลิกลากันก็ย้อน เหตุและผลนี่ประเด็นนี้นะพี่น้องไปไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้อง อืม นี่แหละพี่น้อง เอาเก็บเครื่องเก็บของไปแล้วตาจ่อย เดินทางออกจากบ้านเหลือแต่แม่มด เออ เอาแล้วพี่น้อง เฮียบอสเจ้าจะเก็บเครื่องไปใช้นี่
จักแล้วข้อยก็ได้
ฮะ
ทางเมืองญี่ปุ่นสมมุติว่าคำลาวบ่ปันหยังให้ก็อ่าบ่ต้องเอาหยังคำว่าข้าวก็สมมุติว่าปันกันก็คนละซอบมีแต่ข้าวเนี่ยเออคนละซอบเบิดเท่านั้น
คันเราบ่ให้ก็บ่เอาเนาะ
แม่นเมื่อญี่ปุ่นตั้งหลักตั้งฐานใหม่เจ้าก็ยังหนุ่มยังน้อยอยู่ ต้องคิดหยังหลายหรอก
อืม
<laughs> เนาะ
คิดไปมันก็ปวดหัว
เอ้ย เราเป็นลูกผู้ชายเด้พ่อจ้อย ลูกผู้ชายเราก็ต้องอ่าเข้มแข็งเนี่ยในเมื่ออ่าเราเนี่ยอยากให้เจ้าหาเลี้ยงเราผู้เดียวและให้อันเราอยู่ซื่อแบบซั่นน่ะมันมันเฮาเฮาฟังแล้วก็มันบ่อยากนั่นทุกคนมันต้องสู้เวียกสู้งานนำกันต้องให้กำลังใจกันอ่าบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าผัวเนาะบ่แม่นว่าผัวสิอ่าไปหาค้าขายบ่ได้หาขายเครื่องขายของบ่ได้แหละสิมาให้กันแบบนี้มันแฮ่งเป็นการล้มเหลว
แม่นแล้ว
อ่ามันมันบ่มีกำลังใจที่จะทำงาน
มันแฮงบ่ได้หยังเลย
อ่าเว้าง่ายๆ ข้อยคือกันเดะถ้าว่าครอบครัวนี่บ่ให้กำลังใจนี่ข้อยเฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดเวียกบ่ได้
มันเมื่อยเนาะ
แม่นแต่ข้อยไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยนี่ข้อยเคยตกงานสองเดือนสามเดือนแต่เมียข้อยบ่เคยจ่มบ่เคยเว้าบ่มีก็กินส่ำเรามีอ่าบ่ต้องคิดหยังหลายจนเท่าเราหาได้หาเวียกได้
แต่ว่ามันไปเป็นอีกแบบใดครอบครัวเฮาบัด support เด้
แม่น
อันนี้
อันนี้เราบ่อยากให้เลาคิดหยังหลายมีแต่ว่าทางเลือกของพ่อจ้อยนี่อ่าให้เลากลับไปอยู่เรือนน้องตุ๊กน้องแตพู้น
รถยังเป็นรถเจ้าบ่ถูกแล้วเจ้าสามารถสมมุติว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเจ้าสามารถลงทุนและเฮ็ดเองผู้เดียวได้เลยบัดนี้เนาะบ่เวียง
อืม
อืม
แม่นๆ
ได้เงินได้ใช้ได้จ่ายนำอยู่เดะ
เราสมมุติว่าเราบ่อยากเฮ็ดเวียกตัวนี้เนาะเราเป็นคนบ่ค่อยเว้าเราก็สิอายแหน่แต่ว่าเราฝืนใจไปเพราะว่าเราเมียเราบังคับแบบนี้นะเว้าตรงๆได้นี่น่ะ
อืม
แม่นบ่จ้อย
เออเราบ่อยากไปอยู่แล้วเออเรารู้อยู่แล้วเราเป็นคนบ่ค่อยปากค่อยเว้าเราเว้าตรงๆเว้าเป็นความจริงอยู่เนาะอ่ามันจำเป็นไปเพื่อว่าเราบ่อยากปะกันกับเมียอ่าเพื่ออยากอยู่นำกัน
จำเป็นเนาะ อืมจำเป็น
แต่ว่าเนาะพี่น้องเอ่อสมมุติว่าเราเมื่ออ่าอยู่บ้านอยู่เรือนเนาะเราเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่หรือว่าไปตามคำแนะนำของผู้ใหญ่ไปตามคำแนะนำของ YouTube ที่เข้ามานี้และอ่าเราอาจจะมีแนวดีๆให้เราก็ได้หรือว่าเราอาจจะมีหยังอ่าให้พ่อจ้อยคิดใหม่หรือว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ได้พี่น้องเพราะว่าต้องติดตามต่อไปแหละอันนี้เราเราเบิ่งคนนี่ต้องให้เบิ่งยาวๆคือพ่อจ้อยนี่เขาเบิ่งยาวแล้ว
แม่น
เอฟ ซี นี่ฮู้เบิดทุกคนนี่ผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เพิ่นเบิ่งในคลิปนี่อ่าเพิ่นฮู้เบิดทุกคนว่าเราเป็นคนแบบใดตั้งแต่อยู่กับเขาแม่น้องแต่น้องตุ๊กเนาะตั้งแต่อยู่กับอันเอื้อยแตวแล้วว่าเมียเจ้าผู้ก่อนเนาะยายแตวฮะพี่น้องเอ้ยเราอยู่ร่วมกันน่ะ เอฟ ซี เขาฮู้อยู่แล้วว่าพ่อจ้อยเราเป็นแบบใดหั้นนะแต่ว่าที่เพิ่นเบิ่งตอนนี้เพิ่นก็เบิ่งคือเบิ่งของเบิ่งเอื้อยมุดนี่แหละแบบว่าอ่ามันเกิดหยังอ่าขึ้นเกิดปัญหาขึ้นแบบใดอ่า
อืม
ก็เลยแบบเข้ามา ให้ความสนใจอีก แล้วก็แต่กี้แต่ก่อนนี่เคยมีอยู่บ่แบบพากันไปนอนอยู่อั่นข้างทางข้างถนนเคยมีบ่ขาเอากับเรา
บ่
ยังบ่เคยเนาะ
ยัง
อื
อืม
ม
นี่แหละเราก็เลยอ่าอยากเว้าและอยากอธิบายให้เจ้าไทเมื่อเรื่องตัวนี้มันมันผิดพลาดไปแล้วเราบ่ต้องเราเป็นลูกชายก็บ่ต้องให้และบ่ต้องให้เสียน้ำตาในเรื่องที่มันบ่เป็นเรื่อง
อืม อืม
ขายของมันมีบัตรผิดบัตรพลาดมันมีบัตรมันเพิ่นลงทุนเป็นร้อยล้านพันล้านนี่เพิ่นก็มีมีบัตรเจ๊ง
แม่นแม่น
บ่แม่นว่าอ่าเราขายของบ่เบิดเทื่อหนึ่งนี่เจ๊งบัดเดียวนี่สิมาฮ้ายกันมาอารมณ์ใส่กันจาปะจาหยังกันนี่มันเป็นไปบ่ได้ มันต้องอันนั้น มันสิอ่ามันมันบ่งามหั้นนะพี่น้องมันบ่งามแล้วตอนนี้น่ะคือว่ามันบ่งามแล้วอันนี้คือว่าเราเว้าความจริงแล้วก็โดยที่ว่าอ่ามื้อเช้านี้เราก็โทรให้เราเข้ามาว่าสิอธิบายครั้งสุดท้ายแล้วก็สิบ่จับโทรศัพท์เจ้าเนาะ
โดย
อ่าเราส่งเจ้าบ่โทรศัพท์
โดย
อ่าส่งส่งโทรศัพท์อ่าแล้วก็บ่เป็นหยังโทรศัพท์ก็เป็นโทรศัพท์ของลูกเจ้าให้รถก็เป็นรถเจ้าคือว่า สมมุติว่าคำปันกันเครื่องน้ำห้องนี่ก็มีแค่ข้าวสารเนาะมีแต่แค่ข้าวสารคำว่าเราเอาพัดลมเจ้าก็เอาซุ่มไก่เมื่อ บางเทื่อบางทีอาจจะซื้อไก่ซื้อหยังให้เจ้าเลี้ยงอยู่พุ่นอ่าอยู่กับลูกกับเต้าเด้อ
โดย
อ่าบางเทื่อบางทีเราสิพัฒนาชีวิตเจ้าใหม่
เปลี่ยนชีวิตเจ้าเนาะเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้เจ้าว่าจั่งซั้นเสีย
หรือว่า แม่น แม่น บางเทื่อบางทีมันอาจสิอันนั้นเพราะว่าเรื่องทุกเรื่องเนาะเพียงเนาะเรื่องทุกเรื่องถ้าว่ามันผิดญ้อนขายของหรือว่าในหลายบัตรคือเราเว้าแหละอยู่หลังกล้องนี่ก็เราพยายามอ่าอธิบายเจ้าพยายามว่าให้เจ้านู่นนั่นนี่ก็ในเมื่อมันไปนำกันบ่ได้เลยซะกลับมาแล้วมันมีปัญหาเนี่ยมีเรื่องมีราวแหละมันเฮ็ดหยังต่อบ่เป็นเฮ็ดหยังต่อบ่ได้เรารู้ว่าเจ้าเราเราเบิ่งเจ้าเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันบ่แม่นแนวทางของเจ้าในการค้าขายแต่ว่าความกดดันมันเข้ามาเนาะ
เข้ามาครอบงำเนาะ
อ่า ความกดดันมันเข้ามาหาเจ้าแล้วมันเฮ็ดให้เจ้า
แม่น
อ่าไปแบบบ่สุดหั้นนะไปบ่สุดมันการค้าขายนี่มันขึ้นอยู่กับคนมีฝีปากแล้วก็มีการเว้าว่องไวอ่ากว่านี้หั้นนะเนาะบ่าวคำไผ
แม่น
อ่าเราสิมาแบบบ่ปากบ่เว้าหยังจักดี้นี่
บ่ได้แล้วอืม
มันบ่ได้แต่ว่ามันมันทุกคนมันมีทางเลือกแหละทุกคนนี่มันมีทางเลือกมันมันอ่าบ่แม่นว่าการหาเงินนี่มันบ่มีแต่แบบนี้มันมีหลายแบบในเมื่อทางของเรามันบ่แม่นแบบนี้เราก็ต้องถอยออกมาเนาะ
อืม
แต่ว่าเราต้องเฮ็ดต้องลองอ่า มันต้องเฮ็ดต้องลองหั้นนะ
แม่น
แม่นบ่ความเฮาเว้าถูกบ่
แม่น
เออถือ
เจ้าก็ตั้งสติใหม่เนาะบ่ต้องคิดหยังมากมายอะนะ
แม่น ต้องคิดหยังมากมายเนาะ
ถ้าเจ้าไปคิดไป
ทีมงาน
แม่น
เจ้าก็อยู่จมปักแต่เรื่องเก่าๆมันก็อยู่จุดเดิมๆน่ะ
อันนี้ที่หรือว่าในความคิดหรือว่ามันมันผิดนำทีมงานเข้ามานี่บ่ชุมเจ้าจังเลิกกันจังซั่นจังซี้คันเจ้ามีหยังความในใจเจ้าอยากเว้าก็เว้าออกมาโลด
อืม
จักหน่อยสิว่าแต่กี้อยู่กันดีๆอยู่ข้ามีทีมงานเข้ามานู่นนั่นนี่เฮ็ดให้ครอบครัวแตกแยกเลิกกันอ่าคำว่านั่นก็เฮาก็
เจ้าก็อธิบายเนาะ
นั่นอธิบายให้เพิ่นฟังเนาะ
อืม
แม่น
ก็ เอฟ ซี บางคนนี่เพิ่นบ่เข้าใจเด้ยูทูบเบอร์ไปหมู่ใดมีการนั่นนั่นนี่คือว่าเฮาอัปเดตชีวิตเพิ่นนี่คิดได้เงินนี่ก็ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนี่เสียนำนี่ก็หลายล้านแต่มันบ่ออกดอกออกผลเนาะ
แม่น
มันก็เลย
จัด เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นบ่เข้าใจว่าเป็นนำพวก YouTube นี่เข้ามายุแย่ในนั่นในนี่เฮ็ดให้ครอบครัวเพิ่นนี่แตกแยกกันคันว่ามีแนวอยากเว้าก็
อืม มันบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวกันดอกเรื่อง
บ่เกี่ยวกันเนาะ
บ่เกี่ยว
บัดครอบครัวอื่นได้ซะเนาะเขาถ่ายอยู่ตลอดก็
อืม
แม่น
ยังบ่ได้มีปัญหายังบ่ได้มีการเลิกกันแล้วก็บ่ได้มีการแตกแยก
มันบ่เกี่ยวกันแล้วที่เพิ่นมาเพิ่นเข้ามาเยี่ยมมายามแฮ่ง
รถบ่ตันทางบ่
ดีใจแหละ
ให้พ่อจ้อยนะไปเอา
เอาออกอยู่บ่จ้อยรถเจ้าน่ะเพิ่นสิไปได้
ให้จะไปนะ
บ่บอสได้ชุมเจ้าสิไปแล้วบ่
ไปนะบ่
บ่ได้ไปดอก
เจ้ามือส่งไอ้จ้อยเด้อเป็นไอ้จ้อยมือ
แม่นแม่นแม่นในชุมข่อยสิยันเราเบิ่งขับลองรถละเมื่อยแหน่
เจ้าบ่สิขับรถละ
บ่แล้วก็ขับรถเฮาก็เอามาเนาะมีแต่เราขับรถเราก็ไอ้มุดมานี่ก็เคลียร์กันนี่ก็คำสิอันนั้นก็อย่าเนาะ
อ่า ค่อยแต่ใจค่อยนะอยากให้เรานะเอาซุ่มปันกันและซุ่มกันล่ะ
ซุ่มนั่นสิให้เป็นของพ่อจ้อยแล้วพัดลมน่ะเป็นของไอ้มุด
อ่ะ เราอยู่ห้องเด้เนาะ
เออได้เข้าในปันกันคนละกระสอบแล้วค่อยสิอธิบายให้คำเราสิฟังนั่นนะคำเราบ่ฟังคำบ่ได้หยังก็คือว่าบ่เอาหยังเนาะพ่อจ้อยเนาะเอาลูกผู้ชายไปหาใหม่เนาะ
โดย โดย
เออมีแต่ว่าซ้ำนี่แหละ
แม่นบ่บ่เวีย
แม่น
แม่ไผได้มีความเห็นอะไร
แล้วแต่ทางบ่เวียงสิตัดสินใจ
บ่บ่แล้ว
แทนแทนทางอันถ้าว่ามันเป็นไปได้ก็
ไอ้ มันบ่แม่นเรามันบ่แม่นเราตัดสินใจแล้วน่ะสิเป็นผู้เคลียร์ให้เดี๋ยวนี้นะ
บ่คันว่ามันเป็นไปได้ก็อยากให้อยากให้แบ่งกัน
เนาะบ่เวียง บ่เวียงก็บ่มีสิทธิ์ตัดสินใจได้
เนาะ
เออ
อยากให้แบ่งเท่ากันแหล้วเนาะบ่เวียงคันเป็นไปได้เนาะ
เลย
เพราะว่าเข้าก็สองเป๋าก็เพราะว่าหามาก็ด้วยกันสองคนเด้ก็ต้องแบ่งกันให้มันได้ส่ำกัน
เอาเจ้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 าว่านี่สมควรบ่สมมุติว่าให้เพิ่นเรียนกันนะ
ตัวนี้มันก็ขึ้นกับจิตใจเพิ่นได้อันเบาดีเพราะว่าคันว่าสิเอาเมียบ่ให้ปะนี่มันก็เป็นไปบ่ได้คันจะเอาผัวบ่ให้เลิกก็เป็นไปบ่ได้
ว่าง่ายๆว่า อันนี้นั่น ฟังข่อยเว้าก่อนคือว่าเราบางทีตอนนี้เรายังอ่าเมาหรือว่านู่นนั่นนี่หรือว่าให้เราไปสงบสติอารมณ์เราก่อนแต่สมมุติว่า
เราสิเราส่งเมา
ให้ พ่อจ้อยนี่เราก็ไปพุ่นเนี่ยเราคิดใหม่ปรับปรุงใหม่ว่าควรสิไปโตหรือสิพอส่ำนี้ก็เราต้องคิดแล้วปรึกษากันใหม่เนาะพ่อจ้อย
โดย
อ่านั่นแหละแต่จังดีแล้วข่อยน่ะเว้ากันไป
คือตอนนี้เรายังเมาเนาะตอนนี้เนาะ
สิเคลียร์ก่อน
สิบ
สิบแล้ว
เรายังเมาบ่ตอนนี้นะบ่เวียง
ข้อยก็สิจบคลิปก่อนเด้อ
บ่เรายังเมาบ่ตอนนี้นะ
จบคลิปแล้ว ถ้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเพราะว่าย้านมันหลายคนหั้นนะ
จบเลย คอยกันจบกัน
ย้านพอจ้อยเราอันนั้นแล้วมีแต่ว่าถ้าเอ้ยมุดมาจักหน่อยแหละจังสิเคลียร์กัน อย่างนั้นนะสบายดีเด้อพ่อจ้อยเด้อ
สบายดีสบายดี
น้องเนาะมันหลายคนแล้วก็มีแต่ว่าให้เอ้ยมุดมาแล้วเราสิเคลียร์กันแยกเครื่องของพี่น้องเนาะ แยกเครื่องของปันกันเฮ็ดจังได๋ซะถ้ามาสิเลิกกันอลีจะเฮาก็
คันเพิ่นบ่ให้นี่บ่เอาบ่
แม่น
เพิ่นบ่ให้ก็บ่เอาก็มีแต่
คันเพิ่นนี่
ยานะ
คันว่าเพิ่นว่าเอาเจ้าไปแต่โตนี่ ก็ถือว่าไปแต่โตบ่เอาหยังเลย
แม่น
ปาโธ่ ก็ปั่นกันแล้วเนี่ยแนวหามาได้เนาะบ่าวจอย
จะสบาย
บ่ว่าที่สิบ่เอาหยังเฮาไปพุ่นก็เฮาสิเอาหยังกินคือว่าข้าวนี่ได้ มาสองเป๋าก็แบ่งคนละเป๋าล่ะ ลูกผู้ชายแฮงอะลีนี่ คันว่าเมียบ่ให้หยังแล้วบ่เอาเลย
บ่บ่
แต่ว่ารถนี่เป็นของเจ้าเนาะรถเนาะเป็นของเจ้าแต่ใดมาเนาะ
แม่น แม่น ที่รถนี่เป็นแบบนี้ หลังจากที่เงินขายดินกับเพื่อนเนาะ ที่
เออ
แบ่งหินชวนเฮ็ดบุญ
โดย
เออ
แล้วมาก็มาแบ่งมอนชิ้นส่วนหนึ่งแล้วแบ่งปันกันกับลูกแต่ละคน
แล้วเจ้าได้ซื้อรถ
แม่น แล้วคอยแล้ว ในนามผู้ค้านี่เราได้ห้าพัน
เออ
แบ่งให้ลูกละผู้ละสี่ แต่ในเงินห้าพันก็มาซื้อรถคันนี้แหละขี่
อืม
พอได้ขี่ไปหัดไปนี่เนาะ
โดย
สะดวกสบายตัวเอง
ก็สิว่าคิดว่าซื้อรถนี่ลูกผัดอยู่คนละหม้อง พอได้ว่าแล่นหาลูกหาเต้าแต่ผู้นั้นผู้นี้หั้นนะบัดมีเวียกมีงาน
โดย
อืม เอาแล้ว เกิดจากคนพี่น้องเอ้ย
คันเลิกกันนี่ก็ จุดเป้าหมายนี่คือว่ากลับบ้านเนาะ
แม่น
เพราะว่าบ่มีทางไปเด้
เราก็บ่มีทางไปเราก็ต้องกลับบ้านลูก อยู่กับลูกอยู่ผู้เดียวคือเก่าหั้นแหละเนาะแล้วลูกเพิ่นก็อันนั้นอยู่แล้ว ครอบครอบครัวมัน เราก็ต้องงอมๆเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ก็ต้องอันนั้น อืม
โอ้ยเราโทรลาโทรแฮงแต่ว่านี่นะเฮาอัดคลิปไปทันเอาลง โทรบอกก็ได้
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ถือว่า กระทบจิตใจหลายอยู่เดะนี่ เนาะ กระทบจิตใจหลายๆอยู่ เห็นแล้วก็อิโตนเลาอยู่ เราก็บ่จักแนวสิช่วย เรื่องมันได้เกิดมาแล้วมันก็ต้องให้มัน อันนั้นไปเนาะ มันบ่แม่นของของเรา เราสิยั้งไว้มันก็บ่ได้อยู่กับเราอยู่แล้วแนวใดมันก็ต้องไป
โดย โดย
คันคนมันสิไปหั้นนะ
แม่น
เราเฮ็ดดีส่ำใด เขาก็บ่เห็นความดีของเรา
แม่น
นั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าก็ต้องตัดสินใจเอาเนาะ ปล่อยวางตัวใดมันบ่แม่นก็คือปล่อยไป เริ่มต้นชีวิตใหม่
โดย
ยังส่ำเจ้านี่มันก็ยังบ่สายเกินไป คันเจ้ามีเงินมีคำ ลูกเมียเจ้าอยากได้ใหม่มันก็ได้อยู่แล้ว คันว่าเจ้ามีเงินพอจั่งซั้นจั่งซี้ กุ้มหุ้มเขาเล็กๆน้อยๆก็ได้ หรือว่าจะอยู่ผู้เดียวก็แล้วแต่เจ้าก็ตามสบายหั้นนะ
โดย
แบบว่าบ่มีไผอันนั้นกับเราหั้นนะ โอเคเนาะ คลิปนี้บ่จ่อยก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย สิขอจบคลิปไว้ก่อน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ สบายดีเด้ออาจ่อยเด้อ อยู่ดีมีแฮงสู้ๆ
สบายดีสู้ๆต่อไปพี่น้องเอ้ย
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้ก็เรื่องราวก็ถือว่าหนักหนาสาหัสอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
มามาแล้วเสียง เสียงสาวหัวนวลจักว่าอย่างนี้
เนาะ ก็สิขอจบคลิปไว้ก่อนเด้อพี่น้อง สวัสดีและสบายดีสบายดี